ได้รับคำถามมานะคะว่าเราเนี่ยจะติดตั้งเหล็กดัดภายนอกบ้านหรือว่าภายในบ้านดี วันนี้ค่ะอิงเอางานติดตั้งเหล็กดัดภายในบ้านที่ถ่ายจากภายนอกบ้านมาให้พี่ๆดูกันนะคะ ถ้าวันนี้ค่ะเราตกแต่งบ้านภายนอกอย่างสวยเลยเหมือนอย่างบ้านหลังนี้ติดทั้งบัวติดทั้งหินแบบนี้นะคะ ถ้าเราเลือกใช้ติดเหล็กดัดภายนอกบ้านเนี่ยโอ้โหเราจะต้องทำบานครอบ ซึ่งจะต้องครอบมาถึงผนังด้านข้างเลยบัวออกมาอีกนะคะ ก็จะดูใหญ่เทอะทะไป เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้เตือนใจเนี่ยแนะนำนะคะให้ติดเหล็กดัดภายในบ้านค่ะ ข้อดีข้อที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือเราเนี่ยไม่ต้องบดบังความสวยงามที่เราตั้งใจแต่งตัวบ้านของเรานะคะ ข้อดีข้อที่สอง ตัวนี้เนี่ยมีประสบการณ์จากลูกค้าเตือนใจเลยว่ามีครั้งหนึ่งค่ะที่เขาอยากได้แค่หนึ่งบานที่มาติดภายนอกว่ากลัวจะทำความสะอาดยาก แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเขาก็งัดบานนั้นแหละนะคะ แล้วก็เข้าไปข้างในบ้านได้ แต่ว่าถ้าอย่างบานเนี้ยเราเนี่ยยึดสกรูเยอะมากเลยนะคะ ภายใน แล้วก็การที่เราจะงัดมันออกไป หรือว่างัดมันเข้ามันก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อิงค่อนข้างเชียร์นะคะ ติดตั้งเหล็กดัดภายในบ้านดีกว่าค่ะ ไม่บดบังความสวยภายนอกบ้านด้วยนะคะ ใช้งานได้สะดวกเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าใครกำลังลังเลว่านอกหรือในดีเชียร์ด้านในนะคะ